ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีเรื่องราวและเหตุการณ์เกิดขึ้นต่างๆ มากมายในภาคเหนือค่ะ แต่ว่าหลายท่านอาจจะยังไม่รับทราบในบางเรื่อง วันนี้ค่ะ รายการ TV จอเหนือได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆ เหล่านั้น มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ในช่วงของรอบเมืองเหนือ
เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรเพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัยตามย่านร้านค้าในเขตเทศบาลเมืองพิจิตรซึ่งมีร้านทองกว่า 20 ร้าน หลังราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นทำให้ตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มมิจฉาชีพรวมถึงการนำทองปลอมไปจำหน่าย เจ้าอาวาสวัดราชบูรณะจังหวัดพิษณุโลกสั่งให้ลูกศิษย์และสามเณรนำตู้บริจาคไปลอยอังคารเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคนร้ายที่งัดตู้บริจาคในวัดเป็นครั้งที่ 6 ในรอบปีขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังจับหัวขโมยไม่ได้ นายจิมมี่คาร์เตอร์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและอาสาสมัครจากทั่วโลกกว่า 3,000 คนช่วยกันสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ที่บ้านหนองก้นครุตำบลเมืองเลนอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ตามโครงการจิมมี่และโรสลินคาร์เตอร์จำนวน 82 หลังและเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 82 พรรษา 5 ธันวาคม 2552 ชาวบ้านในตำบลพนมรอกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์กว่า 500 คนเข้ารวมเวทีชี้แจงข้อมูลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหลังเตรียมเข้าสำรวจพื้นที่กว่า 2,000 ไร่เพื่อก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขณะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยหวั่นกระทบต่อสุขภาพและปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่ป่าไม้และทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 อำเภอแม่สอดจังหวัดตากใช้เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจพื้นที่ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติบริเวณรอยต่ออำเภอแม่สอดและอำเภอแม่ระมาด พบพื้นที่ป่าถูกบุกรุกและตัดไม้เป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะที่บ้านห้วยจักกือตำบลด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอดมีพื้นที่ป่าถูกบุกรุกกว่า 10,000 ไร่
ข่าวดีสำหรับผู้ชมทีวีไทยชาวเหนือทุกท่าน ขณะนี้ทีวีจอเหนือพร้อมแล้วที่จะนำเสนอข่าวสารและสาระดีๆ ทุกวันเสาร์เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ผู้ชมทางภาคเหนือตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ถึงจังหวัดเชียงราย ที่รับชมผ่านสายอากาศทีวี สามารถรับสัญญาณทีวีจอเหนือ ผ่านสถานีเครือข่ายของทีวีไทยได้โดยอัตโนมัติ และสำหรับผู้ชมทั่วประเทศที่ชมรายการผ่านเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมไทยคม 2 ในระบบ C-band ต้องมีจานรับสัญญาณดาวเทียมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ต่ำกว่า 5 ฟุต จึงจะสามารถรับชมรายการทีวีจอเหนือได้ ทีวีจอเหนือ ออกอากาศทุกวันเสาร์ เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา เริ่ม 14 พฤศจิกายนนี้ มีปัญหาในการรับชม ติดต่อสำนักวิศวกรรมทีวีไทย 027911423-4 หรือ 027911428-9